สวัสดีค่ะ มาดามแนทนะคะ ถ้าจะกล่าวถึงแรงบันดาลใจ อะไรที่ทำให้แนทเนี่ยก้าวมาเป็นนักธุรกิจนะคะ ร่วมกับบริษัท Kyani ต้องบอกได้เลยค่ะ มันเกิดจากการที่หลายๆอย่างหลายๆสิ่งที่แนททำมานะคะ มันทำให้แนทเนี่ยสำเร็จนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่สำเร็จ และเป็นคนที่ทำธุรกิจและประสบความสำเร็จ แต่ว่านะคะ เราสำเร็จคนเดียว เราไม่สามารถที่จะนำพาคนที่มากับเราหรือทีมงานให้ประสบความสำเร็จเหมือนที่เราทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ต่างๆ เราพัฒนามาหมดแล้วนะคะ หลายๆคนบอกว่าอยู่ในยุคนี้นะคะ ออนไลน์คือทางรอด เราสอนค่ะ และพยายามที่จะให้ครูมาสอน ให้เทรนเนอร์ดีๆมาสอน สอนทั้งตัวเรา สอนทั้งทีมงาน แต่ใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมีสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ประสบความสำเร็จ และคนที่เหลือล่ะคะ ก็ไม่ประสบความสำเร็จ และเขาก็ไม่รอดกับธุรกิจเหล่านี้นะคะ วันนี้ต้องบอกเลยว่า Kyani นะคะ สำเร็จได้ด้วยคำว่าทีม สำเร็จได้ด้วยระบบ ด้วย system นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้แนทมุ่งมั่นที่จะทำ Kyani เป็นสิ่ง ที่แนทตั้งเป้าว่าแนทอยากทำให้คนไทยหลายๆคน ให้คนไทยทุกคนนะคะ มีรายได้ที่ดี วันนี้นะคะ อยากให้ทุกคนเปิดโอกาสให้กับธุรกิจ Kyani ลองดูนะคะ ลองฟังดู ลองศึกษาดู แล้วคุณจะรู้ว่า Kyani เปลี่ยนโอกาส เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนหลายๆอย่างในชีวิตคุณได้จริงๆ Kyani คือแสงสว่างทั้งในเรื่องสุขภาพและรายได้ให้กับพวกคุณค่ะ